มาจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาทอดปลาส้มแซ่บๆ ที่เฮาดองไว้เนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปลาส้มของเฮาพี่น้อง ปลาส้มของเฮาเฮ็ดได้ 3 มื้อค่ะพี่น้อง มาลองทอดเบิ่ง กำลังทอดอยู่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะ เบิ่งเลย อันนี้คือเอาใส่ในถุงแล้วก็แรปอย่างดีค่ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้กลิ่นเขาออกรบกวนลูกเต้าค่ะพี่น้อง มาเบิ่งปลาที่เฮาทอดกัน 3 วันแล้วค่ะ ลุ้นว่าเขาสิเปรี้ยวบ่นะ เพราะว่าใจอยากให้เขาเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากกินเปรี้ยว แต่อากาศที่นี่มันเย็นค่ะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นใด มา
ก่อนอื่นเฮาก็มาแกะกระปุกปลาส้มของเฮาก่อนพี่น้อง โรยด้วยแป้งทอดกรอบค่ะพี่น้อง ก็มาคลุกกับแป้งทอดกรอบแบบนี้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วๆ จ้ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้เขาติดกระทะเด้อพี่น้อง นี่คลุกประมาณนี้ละ บ่ต้องหลายปานใดก็ได้ค่ะ เพราะว่าพอบ่ให้เขาติดก้นกระทะ กระทะเปื้อนๆ บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ทอดไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ก็สิมาทอดล็อตที่สองค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้องค่ะ คลุกแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง กระทงกระเทียมกับข้าวก็สิหลุดออกแหน่จักหน่อยบ่เป็นหยังจ้ะ นี่ประมาณนี้ เฮ็ดไว้สี่โตค่ะพี่น้อง ทอดไปแล้วสองโตค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ทอดไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ บาดสุดท้ายเฮาก็จั่งค่อยเร่งไฟค่ะทุกคนค่ะ
พอเฮาทอดแบบนี้ค่ะพี่น้อง แมวเหมียวทอดชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ บางคนอาจจะชุบไข่ก็ได้นะคะ ชุบไข่ก็ได้ แต่แมวเหมียวสะดวกชุบแป้งทอดกรอบบางๆ ค่ะพี่น้อง เพราะเขาบ่ติดกระทะเนาะ ให้เขาเหลืองประมาณนี้แล้วก็กลับด้านค่ะทุกคน ทอดให้กรอบเลยค่ะทุกคน ก็กลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน นี่สีเหลืองสวยเลยพี่น้อง โอ้ย น่ากินอ่ะ
สูตรวิธีเฮ็ดปลาส้มของแมวเหมียวบ่ยากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ทำความสะอาดปลาเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาแช่ในน้ำเกลือไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เอาเค็มๆ เลยเด้อ เอาให้มันไตสั่นไปเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาล้างน้ำเกลือออกเนาะ หลังชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาล้างน้ำเกลือออกให้ดี แล้วก็มาแช่ในน้ำซาวข้าวค่ะพี่น้อง น้ำล้างข้าว น้ำข้าวหม่าเฮานั่นแหละ จักครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน หลังจากนั้นล้างน้ำซาวข้าวออกให้ดี เพื่อให้มันดับกลิ่นคาวกลิ่นเมือกมันค่ะทุกคน พอเรียบร้อยแล้วเฮาก็จั่งเอามาตำกระเทียม แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ สูตรนี้สิใส่เกลือเพิ่มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชูรสนิดนึงจ้ะ อย่าใส่หลาย ตามเฮาชอบล่ะค่ะ แค่นี้ละ สูตรบ่มีหยังหลายจ้ะ หมักไว้ 3 วัน ส้มกำลังดีค่ะทุกคน เน้นกระเทียมเยอะๆ จ้ะพี่น้อง กับข้าวก็สิเปรี้ยวดี แซ่บนัวค่ะ ซิมเบิ่งแล้ว อร่อยจ้ะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก ปลาส้มของแมวเหมียว